Happy Halloween Day สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวัน Halloween นะคะ Teacher ฝนมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับวัน Halloween มาฝากเด็กๆกันค่ะ ไปดูกันว่ามีเนื้อหาอะไรบ้าง ไปติดตามชมกันเลย เนื้อหาในคลิปนี้นะคะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สาม หัวข้อด้วยกันค่ะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือ ประวัติความเป็นมา history นั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำในวัน Halloween และสุดท้ายคือ vocabulary ที่น่าสนใจเกี่ยวกับวัน Halloween ค่ะ วัน Halloween นะคะ จะจัดขึ้นทุกวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกๆปีค่ะ ซึ่งถือเป็นเทศกาลที่เรามักจะเห็นการตกแต่งสถานที่ต่างๆ ด้วยบรรยากาศหลอนๆ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวเป็นภูตผีปีศาจต่างๆ การวางฟักทองแกะสลักหน้าผีไว้ตามจุดต่างๆ วัน Halloween คือเทศกาลเฉลิมฉลองประจำปีในวัฒนธรรมของตะวันตก โดยจะจัดขึ้นก่อนวันสมโภชนักบุญทางศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกค่ะ แต่ในปัจจุบัน Halloween กลายเป็นเทศกาลที่นิยมจัดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก คำว่า Halloween ในภาษาอังกฤษมาจากคำว่า All Hallows Eve หมายถึงวันก่อนวันสมโภชนักบุญทั้งหลาย คำว่า Hallow แปลว่าศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเวลาต่อมาวัน Halloween ไม่ได้มีบทบาทแค่เป็นวันที่มีพิธีกรรมเฉลิมฉลองนักบุญเท่านั้นค่ะ แต่ได้กลายเป็นเทศกาลแห่งความสนุกสนานที่สร้างสีสันประจำปี นอกจากเรื่องความเชื่อต่างๆแล้ว ยังมีกิจกรรมจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองด้วยการตกแต่งบ้านและสร้างบรรยากาศโดยรอบๆให้หลอนๆ แกะสลักฟักทองเป็นหน้าผีประดับตกแต่งตามสถานที่ต่างๆ รวมถึงการแต่งหน้าและแต่งตัวเป็นผีอีกด้วยค่ะ ส่วนเด็กๆจะมีการนิยมเล่น Trick or Treat ซึ่งหมายถึงการแต่งกายด้วยชุดแฟนซีแบบผีๆ เดินออกไปตามท้องถนนเพื่อเคาะประตูบ้านต่างๆ พร้อมกับถามว่า Trick or Treat เพื่อให้เลือกว่าจะให้เล่นหลอกผี หรือจะให้ขนมหรือลูกกวาดนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดู vocabulary ที่น่าสนใจเกี่ยวกับวัน Halloween กันนะคะ มาเริ่มที่คำแรกกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ ghost ghost แปลว่าผีหรือปีศาจค่ะ คำที่สองนะคะ witch witch แปลว่าแม่มดค่ะ คำที่สามนะคะ mummy mummy แปลว่ามัมมี่หรือศพที่ไม่เน่าเปื่อยค่ะ คำต่อไปนะคะ vampire vampire แปลว่าผีดูดเลือดค่ะ คำต่อไปนะคะ devil devil แปลว่าปีศาจค่ะ คำต่อไปนะคะ skeleton skeleton แปลว่าโครงกระดูกค่ะ Next word นะคะ werewolf werewolf มนุษย์หมาป่าค่ะ And the last word นะคะ zombie zombie แปลว่าผีดิบค่ะ ต่อไปเป็นประโยคน่ารู้เกี่ยวกับการถามตอบวัน Halloween นะคะ ถ้าเราจะถามเพื่อนๆว่า วันนี้เธอจะแต่งตัวเป็นอะไร ตัวอย่างในคลิปนะคะ เด็กๆเห็น a girl คนนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ That's right เก่งมากค่ะ เด็กน้อยคนนี้แต่งตัวเป็น a witch ใช่ไหมคะ เราก็จะบอกเพื่อนๆไปว่า I'm going to be a witch. I'm going to be a witch. ถ้าเด็กๆแต่งตัวเป็นปีศาจ เราก็เปลี่ยนจากคำว่า a witch เป็นคำว่า a devil a devil หรือเราแต่งตัวเป็นผี เราก็เปลี่ยนจากคำว่า a devil เป็นคำว่า a ghost เช่น I'm going to be a ghost. เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับวัน Halloween ที่ Teacher ฝนได้นำมาฝากเด็กๆกัน หวังว่าจะเป็นความรู้กับเด็กๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Happy วัน Halloween ค่ะ